ไม่ถึงคิวถึงแล้วแต่ค่อยโอเคเดี๋ยวมี
สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์เจจะมาสอนภาษาไทยป.3 นะคะ ภาษาไทยป.3 บทที่ 1 เรื่องอะไรเอ่ย ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว ถูกไหมคะ เรื่องนี้มาจากภาษาพาทีบทที่ 1 นะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่าหนูติ๊ดตี่ บ้านอยู่ท้ายซอย ตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพู มันหายตัวไปติ๊ดตี่เสียใจร้องห่มร้องไห้ ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว มีหัวหน้าอยู่2คน คือหัวหน้าหนุ่ยกับหัวหน้าเปีย นะคะ หัวหน้าทั้งสองคนนี้ก็เลยบอกว่าเราจะช่วยติ๊ดตีกันโดยการแบ่งกลุ่มออกไปเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือมดแดงนะ มีหัวหน้าเป็นหัวหน้าหนุ่ย กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเป็นมดดำ มีหัวหน้าชื่อเปีย นะคะ ทั้งสองกลุ่มก็แบ่งทีมกันอีกที แล้วก็ไปตามหาหมาจุดให้ติ๊ดตีปรากฏว่ากลุ่มสีแดงเริ่มต้นที่ไปหาน้าหวานที่เป็นนักร้องทำงานกลับดึก ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ กลับดึกน้าชัยไปรับ ทั้งสองคนนี้น่าจะมีโอกาสเห็นหมาลายจุด แต่พอไปถามปรากฏว่าทั้งคู่ไม่เคยเห็นหมาลายจุดเลย ส่วนกลุ่มมดดำนะคะที่มีหัวหน้าเปียนำทางไปแบ่งกลุ่มกันกลุ่มแรกตื่นเต้นรีบไปเขย่าประตูรั้วของลุงใหญ่นักมายากล ลุงใหญ่เดินออกมาแล้วก็โยนลูกมายากลอยู่บอกว่าไม่มีมารยาทเลย มาเขย่าบ้านคนอย่างนี้ได้ยังไง ทั้ง ทีมมดดำก็รีบตะโกนถาม ลุงเห็นหมาลายจุดไหม ไม่เห็นไม่เห็นไปไปไป มารบกวนบ้านคนอื่นเขาอย่างนี้ได้ยังไง แล้วอีกทีมหนึ่งก็รีบวิ่งไปที่ตลาด พอรีบก็ไม่ได้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นคือวิ่งไปชนป้าแจ่ม ป้าแจ่มขายขนมแบกหามขนมอยู่เต็มกระจาดกระจาดตกขนมกระจุยกระจาย ทีมกลุ่มมดดำรีบมากแค่ยกมือขอโทษแล้วก็วิ่งหนีไป แต่กลุ่มมดแดงเดินผ่านมาเห็นเข้า ก็รีบช่วยป้าแจ่มเก็บขนมที่มีขนมห่อใบตองน่ากินหอมฉุยขึ้นใส่กระจาดให้ป้าแจ่ม แล้วก็ถามป้าแจ่มว่าป้าแจ่มคะ เห็นหมาลายจุดผูกโบสีชมพูไหม ป้าแจ่มบอกว่าอ้าวป้าเห็น ป้าเห็นมันมอมแมมอยู่ในถังขยะ ป้าก็เลยเอามันไปอาบน้ำหอมฉุย ทีมมดแดงดีใจมากก็รีบเอาหมาลายจุดไปคืนติ๊ดตี่ ติ๊ดตี่มีความสุขมาก นี่คือเรื่องง่ายๆ ถ้าเรารู้จักมารยาท พูดจาไพเราะ เคารพผู้ใหญ่ ใครๆก็รัก ใครๆก็อยากช่วยเหลือนะคะ อันนี้คือเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋ว
ตกฤดูตก
ส่วน มีกลอนสั้นๆเกี่ยวกับมดดำมดแดง อยากให้เด็กๆรู้ว่ามดดำเนี่ยมันปล่อยกลิ่นเหม็นเวลาใครไปรบกวนมัน เพื่อพอจับปุ๊บเหม็นก็รีบถอยตัวไป มันก็จะไม่ถูกทำลาย ส่วนมดแดงไม่ปล่อยกลิ่นเหม็นแต่จะปล่อยกรด ซึ่งเวลามันกัดเรามันก็จะแสบคันเพราะกรดตัวนี้ นี่คือความแตกต่างของมดดำกับมดแดง เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วก็จบลงแค่นี้ วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันอันใหม่ค่ะ